กดเองทำเองตัว สวัสดีจ้าทุกคน ลงสวนผักอีกแล้วเนาะ ไม่มีอะไรเลยวันๆ หนึ่ง <laughs> ลงสวนผักมาดูผักบุ้ง แล้วก็สะระแหน่ที่ใส่ปุ๋ยนะ ใส่ปุ๋ยแล้วก็หนอนลง ทุกคนเออ เดี๋ยวต้องเลยตัดทิ้ง แต่ถ้าดูเขาก่อนว่าเขาตายไหม เออ เขาก็ตายมั่งไม่ตายมั่งเนาะ เดี๋ยวตัดทิ้ง ตัดพวกนี้ทิ้ง ให้เขาแทงออกน้ำไหลเนาะ เดี๋ยวจะตัดออก พาลงสวนผักอีกแล้ว วันนี้จะทำอะไร วันนี้ก็จะจัดแจงกับสะระแหน่ที่หนอนลง แล้วก็จะถอนหญ้าออก ในผักบุ้งจะมีหญ้า ผักบุ้งป้ายาก็เริ่มงามแล้วเด้นี่ เริ่มจะได้กินหมูกระทะแล้วเด้นี่ <laughs> ถ้ากินหมูกระทะก็ตรงนี้แหละนี่ นำกระท่อม เดี๋ยวจะมานั่งกินอยู่ตรงนี้แหละเนาะ เอาผักสดๆ จากสวนเราใส่ไปด้วย เป็นผักหลายอย่าง มีหลายอย่าง ตองโอก็มี เอียงๆ ให้ดูตองโอ <laughs> โชว์ตองโองามๆ ตองโอน่ะมันต้องใช้สแลมมุงเนาะ เพราะว่าเขาร้อน แดดร้อนมาก ก็เลยใช้สแลมมุง เอาออกไม่ได้เลย ย้านเขาคอพับ ก็เลยต้องมุงตลอด ถามว่าผักอื่นโดนแดดได้ไหม ก็โดนได้ ตองโอก็โดนได้ แต่ว่าเวลาเรามุงเสร็จแล้ว เวลาเราเอาออกแบบกะทันหันน่ะ คอเขาอ่อนพับ เสียดาย <laughs> เดี๋ยวรอตัดกินจักรอบก่อนเนาะ พอตัดกินจักรอบหนึ่งก็จะเปิดออกแล้ว ตัดใส่หมูกระทะก่อน เดี๋ยวเอาหมูกระทะมากินสักกระทะหนึ่งเนาะ พากันมานั่งกินนั่นเนี่ย นำกระท่อมนี่แหละเนาะ เดี๋ยวรอให้ผักบุ้งยาวจักหน่อยก่อน ตอนนี้ผักบุ้งประมาณจังหาได้คืบกว่าๆ เนาะ เขาก็จะไม่ค่อยมีลำต้น จริงๆ แล้วถ้าเราทำกินเองอะ ขนาดนี้กำลังกิน กำลังตัดผัดผักบุ้งไฟแดงเนาะ กำลังอร่อย แต่รอให้เขายาวจักหน่อยก่อน ไม่งั้น ถามว่ากินได้ไหม ขนาดนี้ได้ แต่เปลือง <laughs> เปลือง ตัดแป๊บเดียวหมด ป้ายายังสังเกตดูว่าจะตัดหรือว่าจะถอนเอาดี ถ้าถอนเนี่ยก็จะกินทีเดียวเด้อทุกคน แต่ถ้าตัดน่ะจะได้กินหลายเทื่อ เพราะว่าแขนงข้างใต้ที่เขาออกมาน่ะ ก็ปล่อยให้เขายาวได้อีกเนาะ ถ้าเราตัดกิน แต่ถ้าเราถอนก็คือทีเดียวจบ แต่รอดูก่อนอาจจะได้ตัด เพราะว่าเราไม่ได้ปลูกขายเนาะ ถ้าปลูกขายเขาจะถอน ผักบุ้งถ้าปลูกไปขายต้องถอน เขาต้องโชว์รากด้วย <laughs> เอารากไปโชว์ด้วย จักยังไง วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอก มานั่งคุยเฉยๆ อยากคุย อยากอวดผักเด้ อยากอวดผักตองโอ อยากอวดผักสะระแหน่ แต่ผักแพวน่ะกำลังติด เพิ่งจะพรวนดินได้ไปเมื่อวาน 2 วันเนาะ ก็เลยสงสัยยังบ่ทันได้กินปุ๋ย ยังไม่งาม ส่วนผักบุ้งก็กำลังได้ที่เลย กำลังใส่ผัดผักบุ้งไฟแดง กำลังใส่หมูกระทะ แต่รอจักหน่อยก่อน รอให้เขาใหญ่ก่อน ถ้ากินขนาดนี้ก็กินได้อยู่ แต่ว่าเปลืองเนาะ แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งก็หมดแล้ว เนี่ยก็ปลูกไปเรื่อยๆ พอแปลงนี้ได้กินปุ๊บก็ ถ้าจะเพาะใหม่ก็ต้อง ทิ้งดินไว้ก่อน ตากหน้าดินไว้สัก 4-5 วันก่อนเนาะ ค่อยเพาะใหม่ เพราะว่ามันมีแปลงเดียว หรือรอบหน้าเนี่ยป้ายาจะเพาะอย่างนี้ คือแปลงเนี่ยจะเพาะได้สองรอบ ห่างกันสักประมาณนี้แหละ เพาะให้ขึ้นขนาดนี้แล้วก็ค่อยเพาะใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะ ถามว่าทุกคนก็อยากจะรู้ว่าป้ายาปลูกทำไมถึงงาม ใส่อะไรมั่ง จริงๆ แล้วหลักๆ ของการคนปลูก ชอบปลูกผัก ชอบปลูกผักคือกันก็คือใส่ใจเนาะ ต้องมีเวลาดูแลเขา ใส่ปุ๋ยใส่ใจอย่างนี้แหละเนาะ ดินก็ป้ายาก็ใช้ดินไม่ได้ซื้อนะ ดินเอง ดินของเจ้าของเอง แต่ว่าป้ายาจะเอาไปผสมกับขี้งัว แล้วก็แกลบ แล้วก็ทิ้งไว้ เพราะว่าป้ายาไม่ได้ลงปลูกปุ๊บปั๊บเลยดิ คลุกๆๆ แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักประมาณ 4-5 วันเนาะ ป้ายาถึงจะเอามาใช้ ป้ายาก็ไม่มีอะไรดอก ก็มีแต่รดน้ำเปล่า กับแรกๆ อะใส่กากน้ำตาลด้วย หลังๆ มาไม่ได้ใส่แล้วเนาะ ก็หมักแค่แกลบ ขี้งัว ดิน แล้วก็ทิ้งเอาไว้สักอาทิตย์หนึ่ง แล้วค่อยเอามาใช้เนาะ แค่นั้นแหละ แล้วก็หมั่นดูแลเขา ใส่ปุ๋ย หลักๆ ก็คือใส่ปุ๋ยมั่ง มันก็ต้องใส่เนาะ ถ้ามันไม่ใส่มันก็ไม่งามเลย ก็ต้องใส่มั่ง อ้าว ตาไปไหน
ไปเบิ่งไอ้ล้อมดักปลา
เอาเหรอ เดินมาตอนไหนคือไม่เห็น เห็นผ่านเข้ากล้อง
พวกเขาแวบมา
คุยเฉยเลยทางนี้ก็ได้
เดี๋ยวปู่นพที่เห็น
<laughs> เดี๋ยวปู่นพเห็น ตากล้องบอกเดี๋ยวปู่นพเห็น ก็นี่แหละ ก็รอ ก็มีแค่นั้น ไม่ได้มีเคล็ดมีลับอะไรมากมายเนาะ แต่หลักๆ ก็คือต้องใส่ปุ๋ยเคมีช่วยเขาแรกๆ เพื่อให้เขาแข็งแรงเนาะ ไม่มีเคล็ดลับอะไร ป้ายาไม่มีเคล็ดลับอะไรเลย มีแค่นั้นแหละ ที่งามแบบนี้ก็คือป้ายาใส่ปุ๋ยรองพื้นด้วย ตั้งแต่แรกๆ ตั้งแต่หว่านเม็ดแรกๆ แล้วเนาะ นั่นแหละ มีแค่นั้นแหละ ถามว่ามีสูตรอะไร ไม่มีอะไรกับเขาเลย ไอ้ยาก็เอายาธรรมชาติ ก็เป็นพวกใบสะเดาหมักกับน้ำยาสูบเนาะ แต่ป้ายาไม่ได้ทำให้ดู เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือกลัวมันไม่ได้ผลด้วยเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นการแบบว่า เออ นั่นหรือเปล่า ก็เลยแบบไม่เอาดีกว่า ก็เลย ถ้าได้ผลก็ดีไป ถ้าไม่ได้ผลก็ เราก็หมักใช้เองเนาะ เป็นใบสะเดากับยาสูบที่จะฉีดหนอนเนาะ เอาอยู่มั่งไม่เอาอยู่มั่งก็ธรรมชาติของเขาแหละ ก็มีแค่นี้แหละเนาะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย ดินก็เราก็ทำเอาเองเนาะ ใส่ขี้งัวขี้หมูที่เฮามีนั่นแหละ ถ้าไม่มีก็ดินธรรมดาใส่แกลบ ถ้ามีแกลบเนาะ แกลบก็ค่อนข้างจะหายากเด้อทุกคน โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แหละเนาะจ้าเนาะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณมากๆ นะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาเด้อจ้าทุกคน ขอบคุณมากเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย